อริยสัจจากพระโอษฐ์เรื่อง โพชฌงค์ในฐานะเป็นมรรค ภิกษุทั้งหลาย มรรคใดปฏิปทาใด เป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งตัณหา พวกเธอจงเจริญซึ่งมรรคนั้นปฏิปทานั้น ภิกษุทั้งหลาย มรรคนั้นปฏิปทานั้น เป็นอย่างไรเล่า นั่นคือโพชฌงค์เจ็ด กล่าวคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ประโยชน์แห่งมรรคและปฏิปทาในสูตรนี้ทรงแสดงเป็นความสิ้นแห่งตัณหา ในสูตรอื่นทรงแสดงเป็นความดับแห่งตัณหาก็มี เมื่อตรัสดังนี้แล้ว ท่านพระอุทายิทูลถามว่า เจริญโพชฌงค์เจ็ดนั้นด้วยวิธีอย่างไร ตรัสว่า อุทายิ ภิกษุในกรณีนี้ เจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ชนิดที่ อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ ถึงซึ่งคุณอันใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีความลำบาก เมื่อเจริญสติสัมโพชฌงค์เป็นต้นอย่างชนิดนี้อยู่ ตัณหาย่อมละไป เพราะตัณหาละไป กรรมก็ละไป เพราะกรรมละไป ทุกข์ก็ละไป อุทายิ ด้วยอาการอย่างนี้แล ความสิ้นกรรมย่อมมีเพราะความสิ้นตัณหา ความสิ้นทุกข์ย่อมมีเพราะความสิ้นกรรมแล นอกจากจะทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดในฐานะเป็นมรรคปฏิปทาเพื่อความสิ้นตัณหา เพื่อความดับตัณหาดังนี้แล้ว ยังทรงแสดงไว้โดยนัยยะอื่นอีกคือ ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงมรรคอันเป็นส่วนเจาะแทงกิเลส นิพเพทภาคิยะ เธอทั้งหลายจงฟังให้ดี มรรคอันมีส่วนเจาะแทงกิเลสนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือ สัมโพชฌงค์เจ็ด สัมโพชฌงค์เจ็ดคืออะไรเล่า เจ็ดคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ตรัสดังนี้แล้วท่านพระอุทายิได้ทูลถามว่าการเจริญทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด อันมีส่วนแห่งการเจาะแทงกิเลสนั้น เจริญอย่างชนิดไหนกันเล่าพระเจ้าข้า ตรัสว่าอุทายิ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ชนิดที่ อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ เป็นโพชฌงค์อันไพบูลย์ ถึงซึ่งคุณอันใหญ่ หาประมาณไม่ได้ ไม่มีความลำบาก ภิกษุนั้น ด้วยจิตมีสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์อันเจริญแล้ว ย่อมเจาะแทง ย่อมทำลาย ซึ่งกองแห่งโลภะ อันยังไม่เคยเจาะแทง อันยังไม่เคยทำลาย ย่อมเจาะแทงย่อมทำลายซึ่งกองแห่งโทสะ อันยังไม่เคยเจาะแทงอันยังไม่เคยทำลาย ย่อมเจาะแทงย่อมทำลายซึ่งกองแห่งโมหะ อันยังไม่เคยเจาะแทงอันยังไม่เคยทำลาย อุทายิ โพชฌงค์เจ็ดเจริญอย่างนี้แล ทำให้มากอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อการเจาะแทงกิเลสแล ปรารภโพชฌงค์แล้ว มรรคก็เป็นอันปรารภด้วย ภิกษุทั้งหลาย โพ โพชฌงค์เจ็ดประการ อันบุคคลใด ใครก็ตาม ปรารภผิดแล้ว อริยมรรคอันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภผิดด้วย ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการ อันบุคคลใดใครก็ตาม ปรารภถูกต้องแล้ว อริยมรรคอันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภถูกต้องแล้วด้วย โพชฌงค์เจ็ดประการอย่างไรเล่า เจ็ดประการคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้ อันบุคคลใดใครก็ตามปรารภผิดแล้ว อริยมรรคอันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภผิดแล้วด้วย ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้ อันบุคคลใดใครก็ตาม ปรารภถูกต้องแล้ว อริยมรรค อันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภถูกต้องแล้วด้วย ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว เป็นธรรมเครื่องนำออกอันประเสริฐ ย่อมนำบุคคลผู้ประพฤติโพชฌงค์ นั้นไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปโดยส่วนเดียวเพื่อความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ ความเข้าไประงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ปรารภสติปัฏฐานแล้ว มรรคก็เป็นอันปรารภด้วย ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่อย่าง อันบุคคลใดใครก็ตาม ปรารภผิดแล้ว อริยอัฏฐังคิกมรรคอันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภผิดด้วย ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่อย่าง อันบุคคลใดใครก็ตาม ปรารภถูกต้องแล้ว อริยอัฏฐังคิกมรรคอันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภถูกต้องแล้วด้วย สติปัฏฐานสี่อย่างอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีปกติตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีปกติตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่อย่างเหล่านี้อันบุคคลใดใครก็ตามปรารภผิดแล้ว อริยอัฏฐังคิกมรรค อันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภผิดแล้วด้วย ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่อย่างเหล่านี้ อันบุคคลใดใครก็ตาม ปรารภถูกต้องแล้ว อริยอัฏฐังคิกมรรค อันเป็นทางให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบของบุคคลเหล่านั้น ก็เป็นอันปรารภถูกต้องแล้วด้วย นิเทศสิบเอ็ดว่าด้วยข้อความนำเรื่องมรรคจบ มรรคแปด นั้นที่เราสวดทุกวัน นะ มรรคแปด แล้วก็สาธยายทุกวันเนี่ย ถ้าเราเจริญหรือปรารภสติปัฏฐานแล้วมรรคก็เป็นอันปรารภด้วยคือถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย มรรคแปดนะก็ถูก เรียกว่าถูกกระทำถูกปฏิบัติหรือปรารภไปด้วย โพชฌงค์เจ็ดก็เช่นเดียวกัน นะทีนี้การเจริญหรือปรารภเจริญสติปัฏฐานนี่ทำยังไง พระเจ้าก็ นะใน สติปัฏฐานสี่เนี่ย ที่บอกว่าภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกนั่นแหละ คือเจริญอานาปานสตินะ อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากนะมันตัวเดียวนะ อ่า ทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สติปัฏฐานสี่เนี่ย จะบริบูรณ์ได้ก็เริ่มจากอานาปานสติ เช่นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย ข้อแรก รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก การรู้ลมเนี่ยเรียกว่าปรารภกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระองค์บอกว่า ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนี่ คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ สติปัฏฐานสี่นะมาจาก การดูลมหายใจนี่เอง อานาปานสติ เมื่อเราปรารภสติปัฏฐานแล้วพระเจ้าบอกว่ามรรคก็เป็นอันปรารภด้วย นะมรรคแปดก็เป็นอันได้ปฏิบัติด้วย โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ด้วยอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงบอกว่า มรรคมีองค์แปดย่อลงสามปัญญาศีลสมาธิ สองสมถวิปัสสนาหนึ่งคืออานาปานสติ อานาปานสติบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วเป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ มรรคแปดบริบูรณ์ แล้วก็เกิด นะได้ผลคือปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติปรากฏ หรือบรรลุได้นะ เพราะนั้น นะพระศาสดาก็ทรงตรัสนะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมรรคแปดนะที่ได้อ่านไปทุกวันทุกวันนะ